วันนี้คนไทยหลายคนนะครับถ้าคุณยังเสพข่าวประเทศนี้คุณจะเป็นคนโง่ครับผมบอกให้ คุณไปดูช่อง IMCT ไปดูช่องนี้ครับ คุณไปติดตามข่าวช่องของพี่ธนงขันทองครับ นะคุณไปดูข่าวช่องนี้ครับ คุณจะได้โลกกว้างขึ้นครับแต่ข่าวบางช่องนะครับนักข่าวแก่ๆเก่าๆหลายๆคนครับคุณเลิกติดตามได้เลยครับ คุณเลิกติดตามได้เลยถ้าเกิดใครยังอิงอเมริกานะครับใครที่ยังโปรอเมริกานะคุณเลิกติดตามเลยคุณเชื่อผมครับ คุณเชื่อผมเลยนะครับถ้าคุณอยากจะฉลาดนะคุณเลิกติดตามนักข่าวพวกนี้ครับ ถ้าใครยังคิดว่าอเมริกาจะเป็นเจ้าโลกนะ คุณเลิกติดตามได้เลยครับ ฟันธงอ่ะวันนี้ผมขอท้านักวิชาการให้ทุกคนเลยที่ยังใครว่าอเมริกาชนะสงครามอิสราเอลจะชนะสงครามนะคุณเดิมพันกับผมไหม นะครับผมกล้าท้านักวิชาการพวกนี้คุณเดิมพันกับผมไหมครับเห็นไหมพวกคุณวิเคราะห์มาคุณผิดทุกเรื่องอ่ะแต่ผมยังไม่เคยผิดสักเรื่องเดียวเลยเห็นไหมครับ ผมเห็นนักข่าวอะไรคนที่ผมเคยศรัทธานะครับ วันนี้ผมเห็นข้อมูลอีกด้านผมว่ากูไม่ดูมึงแล้วไอ้สัสกูเสียเวลา เพราะแม่งคือมึงยึดแต่อยู่เลย คุณดูตั้งแต่อาจารย์ออตโตมันโรมันทุกอย่างมันมีรอบมันแล้วก็ล่มสลายลงแต่นะครับอันนี้คือจากกวรรดินิยมอเมริกาเนี่ยนะครับ นะ New World Order มันกำลังจะล่มสลายอยู่แล้ว นะครับมันมี British Empire ใช่ไหมครับแล้ว British Empire ล่มสลายก็ ไอ้นี่แหละครับ ไอ้อะไรนะ New World Order โดยอเมริกานี่ New World Order กำลังอเมริกากำลังจะล่มสลายกำลังจะเกิดไปแล้วครับ เป็นบริกนี่ครับผมยังไม่รู้จะเรียกว่าอะไรนะแต่มันเป็นโลกใหม่ครับ มันเป็นโลกตะวันออกขั้วอำนาจจะย้ายฝั่งจากภาคตะวันตกมาอยู่ที่ตะวันออกแล้ววันนี้ประชากรส่วนใหญ่ก็อยู่ที่ฝั่งเอเชีย ในขณะที่ยุโรปไม่มีทรัพยากรธรรมชาติแล้ว นะแต่แล้วนี้อยู่ในกะลา เราจะตายกันทั้งประเทศครับแล้วคุณเห็นไหมรัฐมนตรีเราแต่ละคนคุณดูนายกเราครับเดินตรงเตงตรงเตงกลางตลาดอ่ะ จะพาประเทศชาติไปรอดได้ไงคุณดูรัฐมนตรีแต่ละคนนี่ครับมันจะพาประเทศรอดไปได้ไงครับ ถ้าคุณยังโง่นะเรื่องข่าวสารนะคุณตายแน่ประเทศนี้ วันนี้โลกผมบอกแล้วเขาโลกเป็นสามมิติไม่ใช่บกน้ำอากาศนะครับ แต่ก็โลกด้วยข่าวสารเศรษฐกิจแล้วก็อาวุธครับอาวุธนี่ยังสำคัญน้อยกว่าเศรษฐกิจนะ วันนี้นะประเทศอื่นเนี่ยที่เขามีเศรษฐกิจที่เขามีเงินเขาไม่รีบร้อน เขาดึงเกมยาวแล้ว วันนี้อิสราเอลกำลังดิ้นเทือกสุดท้ายก็จะลากสงครามอเมริกาเข้าสงครามเพื่อแตกหัก นะครับ วันนี้เหตุผลที่อิสราเอลจำเป็นจะต้องเปิดอย่างหมาบ้าคลั่งแล้วเพราะโดนรู้แล้วว่าหลงกลอเมริกาครับ นะครับ เขาหลงกลอเมริกาเนี่ยที่เข้าสู่สงครามครับและอเมริกาก็ไม่เข้าไปช่วยคุณเห็นไหมครับ อเมริกาใช้สงครามในการต่อรองเพื่อตัวเองไง วันนี้เนทันยาฮูจึงเป็นหมาบ้าไปแล้วคลั่งไปแล้วไง คุณก็รู้เนี่ยผมสนิท ผมเคยไปงานวันชาติอิหร่านคุณก็เห็นเนี่ยผมอยู่กับ ท่านทูตอิหร่านท่านทูตอิหร่านส่งข้อความหาผม เห็นไหมครับ ดังนั้นถ้าเกิดคุณได้ข้อมูลทุกด้านแล้วคุณก็มาวิเคราะห์เองนะ ผมไม่สนใจนะข้อมูลที่ให้มาจะจริงจะเท็จแต่ผมเอาจากทุกด้านมาวิเคราะห์ดูแล้วใครพูดจริงพูดเท็จแต่ถ้ามึงฟังข้อมูลด้านเดียวนะถ้ามันปลอมปลอมหมดเลยครับ วันนี้ถ้ามึงฟังข่าวรอยเตอร์นะถ้ามันมั่วมันมั่วหมดเลยนะ แต่ผมรับทุกช่องทางครับแต่ผมรู้เดี๋ยวว่าวันนี้นะประเทศไทยนะประชากรเราส่วนใหญ่นะ 30% 30 ล้านคนครับ มีอาชีพเกษตรกร เราไม่ได้มีเทคโนโลยีเป็นของตัวเอง ฉะนั้นเราจะรอดได้ด้วยแล้วครับ ก็ด้วยเกษตรกรรมครับ เราไม่มีอะไรเป็นของเราเองเลยแหละแล้วมึงจะเป็นประเทศอุตสาหกรรมได้ไงมึงจะนั้นนะเมื่อเกษตรกรประชากรส่วนใหญ่เรามีอาชีพเกษตรกรรม สินค้าเกษตรมันก็ต้องการตลาดใช่ไหมครับแล้วคุณว่าที่ไหนล่ะครับที่มันกินอยู่เหมือนไทยครับก็จีนไง แล้วเขาบอกเขายินดีที่จะซื้ออยู่แล้วแล้วเขาก็พิสูจน์ผมเห็นด้วย ว่าเขาสามารถสั่งได้เลยนะ เขาบอกเลย คุณส่งสินค้าถึงท่าเรือเรือออกจากท่าจ่ายเงินเลยอ่ะ ส่งสเปคให้เขาดูก่อน เขาตรวจสเปคผ่านปุ๊บ เขาส่งคนมาบินเลยถ้าโหลดขึ้นท่าเรือของผ่านปุ๊บเงินเข้าทันทีครับ แล้วมึงยังจะไปหลงทางกันไปเพื่ออะไรครับประเทศเรานะ คุณเชิญนักลงทุนมาลงก็คุณได้แค่การจ้างงานนะครับแต่คุณลืมรากเหง้าของคนไทยเลยครับ รากเหง้าของเราคือเกษตรกรเราอยู่ในแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์แต่คุณเอาแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์ไปตั้งโรงงานอุตสาหกรรมไอชิบหาย ที่ราบลุ่มภาคกลางมันควรจะเป็นพื้นที่สำหรับเกษตรกรรมแต่มึงไปทำนิคมอุตสาหกรรม แล้วมึงก็สร้างมลพิษ ดินมันก็เต็มไปด้วยสารพิษแล้วมึงจะส่งสินค้าไปขายได้ยังไง เราหลงกลเราถูกหลอกมาทั้งหมด เราอย่าลืมรากเหง้าเราอยู่เส้นศูนย์สูตร มึงเอาพื้นที่ภาคตะวันออกไปทำโรงงานอุตสาหกรรม ไอ้ที่ผายมันควรจะเป็นเมืองท่องเที่ยวแล้วมีชายทะเลอยู่แค่นิดเดียวเนี่ยนะสัตว์เอ้ย วันนี้นะครับมึงต้องเอาอุตสาหกรรมนะครับ ไปอยู่ไกลๆไปอยู่ในที่มันแห้งแล้ง แล้วมึงก็ใช้ระบบบำบัดน้ำเสียในการวนเวียนน้ำมาใช้ แล้วมึงก็ใช้ระบบรางขนส่งมาที่ท่าเรือแล้ววันนี้ท่าเรือเขาก็ไม่ใช้กันแล้วเขากำลังจะไปใช้ระบบราง เห็นไหมครับ ที่ผ่านมานี่เราหลงกลนักการเมืองมาโดยตลอดพี่น้องคุณตามผมนะครับคุณไม่ผิดหวังแน่ วันนี้ผมเลิกคุยหลายๆคนที่ผมเคยเชื่อมั่นนะผมก็ฟังไปนะเข้าหูออกเข้าหูซ้ายออกหูขวาเลยผมไม่สนใจแล้ววันนี้ผมเชื่อความคิดตัวผมเองมากกว่า หลายคนไม่เคยเอาไปสัมผัสหลายคนอ่านแค่จากข่าวแล้วก็มาพูดเป็นตุเป็นตะ วันนี้นะครับอย่าลืมครับ คุณดูประชากรไทยนะครับวันนี้ที่หลั่งไหลมาที่กรุงเทพเพราะเขาไม่มีปัญญาเพาะปลูกเขาจึงต้องมาหางานทำผมนั่งดูจากข่าวจากเมืองไทยผมเห็นข่าวรถที่มันติดมหาศาลครับ แต่ผมอยู่ที่เมืองจีนกูจะไปไหนขึ้นรถไฟความเร็วสูง ผมต้องเดินทางทีละ 2,000 กิโล หนาวไหมถ้าอยู่ประเทศไทยคุณต้องเดินทางไกลเอาแค่กรุงเทพเชียงใหม่ก็หนาวถ้าไม่ได้นั่งเครื่องบินนะครับคุณไปเชียงใหม่คุณใช้เวลากี่ชั่วโมง คุณจะต้องไปรอที่สนามบินใช่ไหมคุณต้องไปเช็คอินล่วงหน้าใช่ไหม คุณต้องจองเที่ยวบินให้ได้ด้วยใช่ไหม แต่ผมอยู่ที่ประเทศจีนเขาเดินทางด้วยรถไฟความเร็วสูงไม่รู้กี่สายนะวิ่งซ้ายวิ่งขวาขับรถเดินทางมันก็เดี๋ยวเอาเนี่ยนั่นก็เส้นทางรถไฟความเร็วสูงรถก็วิ่งชิวชิวชิวกัน โลกไปถึงไหนแล้วครับ นะ วันนี้นะคนไทยนะมึงยังโง่เชื่อนักการเมืองไทยนะประเทศนี้ไม่มีทางเจริญวันนี้ประเทศไทยเราได้เสียให้กับตระกูลชินวัตรไปแล้วครับ มันเป็นความผิดพลาดของใครที่ไปดิวทักษิณกลับมานะมึงรับผิดชอบเองแล้วกัน แล้วคุณเห็นไหมว่า อีกไม่นานเนี่ยเขาพ้นโทษแล้วมึงทำอะไรก็ไม่ได้แล้ว อำนาจเป็นของเขาเรียบร้อยแล้วก้าวไกลยังไม่กล้าแตะเรื่องทักษิณเลยคุณเห็นไหม คุณเชื่อนักการเมืองได้เหรอ ผมบอกตัวนะผมก็ไม่ไว้ใจก้าวไกลนะเพราะก้าวไกลพูดทุกเรื่องยกเว้นเรื่องทักษิณ หรือใครจะเถียงการอภิปรายครั้งที่ผ่านมาไม่มีใครแตะทักษิณ คุณกำลังจะหลงกลนักการเมืองครับ คุณกำลังหลงไหลได้ปลื้มกับประชาธิปไตยจอมปลอมครับ ผมอยู่บนรถไฟความเร็วสูงครับ4 ชั่วโมงครับคุณด้วย300ครับ 1,200 กิโลเมตรครับ4 ชั่วโมงครับ ผมออกเดินทางที่นั่น5 โมงเย็นครับผมถึงที่นี่ที่3 ทุ่มเข้าโรงแรมนอนตอนเช้าประชุมต่อได้เลยครับกินข้าวกินปลาเด็ดเดินทางช่วงเย็นนะครับถึงที่นั่น 3-4 ทุ่มเข้าโรงแรมนอนพรุ่งนี้ประชุมต่อได้เลยครับ เห็นไหมวันนี้ถ้าเกิดคุณยังงมงายนะ คุณตายแน่ถ้าคุณยังเอาชีวิตไปแขวนกับนักการเมืองไทยนะคุณดูครับไอ้รัฐมนตรีบางคนผมไม่อยากจะเอ่ยชื่อแม่งให้เป็นเสนียดปากนะมันเป็นรัฐมนตรีมาแล้วกี่สมัยมันมีผลงานอะไรบ้าง ถนนพระราม 2นะถ้าเป็นประเทศจีนไอ้นี่หัวขาดไปแล้ว ถ้ามึงสร้างนานขนาดนี้มึงไปเกิดใหม่แล้วเขาไม่เก็บไว้อยู่แล้ว ดังนั้นวันนี้คุณอย่ามาหาเรื่องผมดีกว่าไอ้พวก IO นะมึงมันกระจอกเกินกว่านี่นะผมกำลังจะเปิดกะลาผมกำลังทุบกะลาประเทศนี้ให้แตกคุณดูไอ้รัฐมนตรีบางคนนี่ครับมันเป็นรัฐมนตรีทุกรัฐบาลแล้วประเทศมันเจริญไหมมันอยู่มาแล้วกี่กระทรวง ยิ่งประชาธิปัตย์เห็นไหมตอนมันเป็นฝ่ายค้านมันเก่งทุกเรื่องตอนมันเป็นรัฐบาลมันมีน้ำยาอะไรบ้าง รถไฟในประเทศจีนครับสูงสุด25 บาท ราคาแพงสุด25 บาทครับไกลสุดนะครับ ประเทศจีนนะ รถไฟฟ้า รถใต้ดินครับนะ25 บาท5 หยวนครับ ของบ้านเรากี่บาท มีปัญญาขึ้นไหม นะนั้นออกจากกะลานะครับวันนี้ผมดูนักการเมืองไทยแล้วผมหมดหวังแล้ว วันนี้แค่ไตเติ้ลให้ฟังครับจะได้รู้ก่อนเลยเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังทยอยวันนี้ผมยังเรียบเรียงตัวเองไม่ถูกเลยผมยังเบลอๆอยู่เลยนะครับเนี่ยเพราะผมไปเนี่ย ผมเป็นคนที่นอนดึกนอนตีสองตีหนึ่งตีสอง แล้วก็ตื่น9 โมง 10 โมง แล้วผมไปอยู่นู่นผมต้องนอนตั้งแต่5 ทุ่ม 4 ทุ่ม นะเพื่อจะตื่นตี 5นะครับมันนอนไม่หลับครับ หลับก็คือถึงวันไหนหลับนะแต่ก็ระแวงระแวงเพราะกลัวจะไม่ตื่นนะ เพราะกลัวจะพลาด นะเพราะกลัวจะผิดนัดเขา ลงมาพวกเขานั่งกินข้าวกันเสร็จแล้วผมลงมาแทบจะคนสุดท้ายครับ นะ แล้ววันนี้ออกจากกะลาได้แล้วครับพี่น้องคุณตามผมนะครับ ผมจะเอาแต่ข้อมูลของจริงให้คุณฟัง นักวิชาการเสื้อกล้ามนี่แหละครับ ผมเห็นหลายๆคนนะที่มาดำรงตำแหน่งนะ เนี่ยลูกชายรัฐมนตรีเมาขับเนี่ย ที่นู่นนะครับมึงจะใหญ่มาจากไหนมึงผิดมึงติดคุกมึงถูกประหารครับ นี่ดูลูกรัฐมนตรีเมาขับเนี่ย ถามนี่รัฐมนตรีมึงรวยอะไรมากัน มึงรวยจากอะไรกันเหรอ แล้วประเทศนี้มันจะเจริญได้ไง ข้าราชการเต็มไปด้วยการทุจริตคอร์รัปชัน มันจะเจริญได้ไงรัฐมนตรีมุ่งแต่จะกอบโกยถอนทุน รัฐมนตรีที่ไม่มีความรู้ความสามารถ มันจะพาประเทศนี้ไปรอดได้ไง รัฐมนตรีที่มาตามโควต้า การเมืองคือการลงทุนประเทศนี้มันจะไปรอดได้ไง ข้าราชการที่นู่นครับถ้าทุจริตโทษมีสถานเดียวนะครับ แต่ประเทศกู ข้าราชการที่ทุจริตนักการเมืองทุจริตแม่งบางคนมีรอลงอาญานะติดคุกไปถึง10 ปี ประเทศนี้มันจะเจริญได้ไง ที่จีนนะไม่รอดครับ ข้าราชการทุจริตครับไม่รอดครับ เขาถึงกลัวไง โอ้